ครับสวัสดีคุณแม่ FC ครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าตัวเล็กครับ ทองบุญครับผมเปลี่ยนข้าง วันนี้เปลี่ยนข้างกินนมแล้วครับ ครับก็ระบบ safety ก็ เพราะว่าแม่ก็ยังระแวง แม่ยังระแวง ช่วย ทีมงานควานช้างครับ เยอะครับเยอะ ครับ เปลี่ยน
อ่ะ นี่
ต่อยตั้ม ครับผม
ไม่รักรักรักแล้ว
ครับนี่ครับทีมงานควานครับผมควานช้างมาร่วมด้วยช่วยกันครับผม มาร่วมด้วยช่วยกันครับผม
อันนี้ใส่เอาสำเนียง
ให้น้องช้าง ได้
เอา
กินนมครับได้กินนมแล้วก็ให้คุณแม่ได้ชิมด้วยครับผมคุณแม่ได้ชิมด้วย
ต่อแล้ว ต่อเลยป๊อป
ก็ได้แต่
เพราะว่า คุณแม่ยังเกิดการระแวงครับผมต้องล็อกขาล็อก อะไรไว้ครับผมเพราะว่าตอนเช้า คุณแม่เขาทิ้งตัวครับผมทิ้งตัว ร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้มืดฝนมาแล้วครับ มืดฝนลมแรงครับตอนนี้ ควานก็ไปตัดไม้ไผ่มา ไปตัดไม้ไผ่มาครับเพื่อจะทำคอกให้ตัวเล็กครับ ก็กำลังร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน เนี่ยครับทำ คอกให้ตัวเล็ก เนี่ยครับ ครับกำลังทำอยู่นะครับ ก็ฝนก็จะตกครับผม
จากนั้นไม่ควรตัดแต่กล้อง
ฝนก็จะตกแล้ว
อ๋อ ไอ้ตัวเกี่ยวแล้ว เรื่องไอ้ตัวมาจะอีก ในขณะมาจากตรงนู้นกันไหนไอ้ตัวมาจากไหนด้วยนะไอ้กลางทับด้วยนะ
โอ้กินอะไร
สวัสดีคุณแม่ FC ครับผมสวัสดีคุณแม่
มัดเลย
FC ครับ
ไอ้บิ๊กบ่เนี่ย ไอ้บิ๊กบ่เขาอีก
เก่งหนาไหมอ่ะ
เออ
เฮ้ยวิ
มัดดอกหลังไปเนาะ
ได้ไปดู
เออไม่รู้ไหม
ตัวเล็กกำลังดื่มนมครับ ตอนนี้ก็สบายใจบ้างแล้วครับผม
ไปได้แล้ว
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ช่วยกันหลายๆคนก็ปลอดภัยครับผม เป็นไรเราก็ช่วยน้องช้างได้ทันครับ เพราะว่าแม่เป็นแม่แรกครับแม่ใหม่ ลูก มีกำลังมีลูก เชือกแรกครับผมก็ เกิดความระแวงหน่อยอะไรหน่อยครับผม ควานก็ต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวังครับด้วยความระมัดระวัง กลัวจะโดนน้องเขาครับผม บางทีมีการเตะการ หย่อนตัวบ้างก็เราก็ต้อง safety ไปครับ เพื่อความปลอดภัยสร้างความคุ้นเคยให้ แม่ลำไยครับผม ก็ระหว่างที่กินนมไปด้วยก็จะป้อนอาหารไปด้วยครับ ป้อนอาหารป้อนกล้วยป้อนอะไรไปด้วยครับผม ก็ วันไหนว่างๆครับจะมา ไลฟ์สด ให้คุณแม่ FC ครับช่วย อาหารครับผม นะครับก็จะหย่อนตัวประมาณนี้ครับนี่ครับ เวลา น้องช้างดิ้นหรือว่าอันนี้ก็ จะหย่อนตัวประมาณนี้ครับ แม่ก็
เชี่ยมาจ้าเชี่ยชีวิตทำไม โอ้ยละ
ครับ พออิ่มแล้วก็ จะดึงออกมาอย่างนี้ครับ
มันยากมันไม่นี่ใจแล้ว
นะครับ
ห้อย
ครับ
ว่าคุณแสดงคุณคนเยอะเปิ้ลแพ้
นะครับ
พูดในคุณเป็นเซน มึงไปใช้ในกระซ้ำคุณนี้
นะครับ
ใจประเทศเนาะ
นี่แหละครับก็พออิ่มแล้วก็จะมา
ก็จะให้ตัด ขอบพอดี
โยงกันอย่างนี้ครับ
อย่าเอาตัดไม่กันทุ่งแค่
ไป เลยละจอย
นะครับ เอาแล้วครับ อิ่มแล้วก็ มาล็อกโยงกันอย่างนี้ครับผมเพราะว่ายังไม่มีข้อครับ ยังไม่มีข้อ
ไปยืนกันจ้อยเลยมือพ่อ
ก็จะถอดการ safety ครับ ถอดเชือกที่ล็อกขาเพื่อไม่ให้หย่อนครับ ครับ
เออ
ก็เป็นการระมัดระวังครับผมก็ไม่ใช่ว่าการทรมานสัตว์ครับก็ เราระมัดระวังครับไม่ให้เกิด ความผิดพลาดครับผมเกิดความผิดพลาดครับ บางทีน้องช้างก็จะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ครับก็เลยใช้ความระมัดระวังก่อนครับผม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ของทีมควานหลายๆ ทีมควานหลายๆเชือกครับ ที่มีประสบการณ์ที่เคยมีน้องช้างมาครับเมื่อก่อนก็ ครับ ผม ยังไงก็จะ หาข้อมูล เนื้อหาสาระมาอัปเดตให้คุณแม่ FC ได้ติดตามครับผม มาดู ก็ได้ถ่ายความน่ารักของน้องทองบุญครับ ให้คุณแม่ FC ได้ ดูครับผมความน่ารักของน้องครับผม ท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวทำคอก ให้น้องทองบุญก่อนครับผม ทีมควานก็ร่วมด้วยช่วยกันครับทำคอกให้น้องทองบุญก่อนครับ เพื่อให้น้องได้วิ่งเล่นอย่างอิสระครับผม ครับทำคอกเพื่อให้น้องได้วิ่งเล่นอย่างอิสระครับ ก็ขอตัวครับฝนก็จะมาแล้วครับ ฝนก็มืดครึ้มจะมาแล้วครับ จะตกแล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันครับผม ครับผมฝากคุณแม่ FC ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ ช้าง ครับผม เป็นฝากเป็นกำลังใจให้น้องทองบุญด้วยครับ ครับผมสุดท้ายก็มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ